ครับ สวัสดีครับ ยังอยู่ในแปลงไผ่ครับ บงหวานเบอร์9ดู มีแถวนี้มีปลูกซ่อมครับ มีปลูกซ่อมไปสองสามเง่า เนี่ย ตรงนี้ปลูกซ่อม โตดี ปลูกซ่อมไปเมื่อเดือนที่แล้ว นะครับ ปลูกซ่อม กิ่งนี้ ตายแล้วครับ เดี๋ยวจะ ปลูกใหม่ ตรงนี้เป็นเง่าเบอร์9อันนี้เป็นของ ต้นนี้เป็นของที่สวนผมเองครับ เง่านี้เบอร์9ที่ผมขุดมาจากเบอร์9ผมขุดมาจากที่สวนผมเองนี่ รู้สึกจะรอดหมดเลยครับ เง่านี้ซื้อมาเนาะตายครับ เง่านี้รอด เบอร์9ที่ซื้อมาส่วนมากก็จะ มีตายนิดหน่อย ครับอันนี้รอด อันนี้เบอร์9ครับซื้อมาเหมือนกัน ครับ นี่เบอร์9อันนี้ขุดมาจากสวนครับเนี่ยสังเกตว่าจะ ต้นไหนที่ผมขุดผมจะ ขุดยาวๆขุดต่อยาวๆ ครับต้นนี้โตดีมาก ต้นนี้น่าจะได้3 เดือนครับ ขุดเง่าสดมา จากสวน โตดีมากครับ ต้นนี้ก็ออกหน่อครับเงานี้ซื้อมา นี่ครับอันนี้ก็ซื้อ เงาเบอร์9ครับ เบอร์9นี้ก็ 4-5 ต้นตรงนี้ซื้อมาทั้งหมดครับ เงาละ300เบอร์9เงาเล็กเนาะ เบอร์9เงาเล็กเงาละ300นี่ก็โตครับสู้หญ้าได้ดี ที่คิดไว้แล้วครับว่าจะให้ เขาโตถ้าเขาสูงกว่าหญ้าได้เนี่ยรอดแล้วครับ นะครับระบบน้ำมีครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เดี๋ยวคราวหน้า ตัดหญ้าครับเดี๋ยวจะอัปเดตอีกรอบนึง ตอนนี้ดูแบบ เถื่อนๆไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม